หนูดีนิสสัน เอสเคชัวร์ บางบัวทองนะคะ วันนี้หนูดีจะมาพูดถึงรถ Terra รถ Terra คันที่จอดอยู่นี้จะเป็นรุ่น VL นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่า Terra อุปกรณ์ภายนอกมีอะไรบ้าง กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม เป็น V motion นะคะ ส่วนกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เซ็นเซอร์จะมีทั้งหมด 4 จุด อยู่ตรงกันชนด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็น LED คู่หน้านะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ถัดมานะคะ ไฟหน้าจะเปิดปิดอัตโนมัติ Daytime Running Time ส่วนไฟหรี่จะเป็นแบบ LED ล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ มาดูกันเลย ล้อ Terra ดุดันสไตล์สายลุย มีบันไดข้าง บันไดข้างที่ติดมากับตัวรถนะคะ เห็นล้อไหมคะ ล้อจะเป็นขอบ 18 ทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ รถคันนี้ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุด ไฟเบรกจะเป็นแบบ LED ไฟท้าย ส่วนกุญแจจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ มีสัญญาณการขโมยในตัว ทีนี้เรามาดูภายในตัวรถกัน ผู้โดยสารข้างหลังนะคะ ก็จะมีแอร์ข้างหลังหน้าจอจะเป็น 9 นิ้วนะคะ หน้าจอจะเป็น 9 นิ้วอยู่ด้านบน มากันเลย เบาะจะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจดำ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้า หน้าจอจะเป็นทัชสกรีน 9 นิ้ว แอร์กึ่งอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า ที่ชาร์จแบตจะเป็นแบบไร้สายนะคะ ค่ะ ภายในจะดูกว้างขวางดุดัน เหมาะสำหรับสายลุยแบบออฟโรดนะคะ ค่ะวันนี้หนูดีมาพูดถึงเรื่อง Terra แล้วนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมาทางหนูดีได้นะคะเดี๋ยวหนูดีจะทิ้งเบอร์โทรพร้อม Facebook แล้วก็เพจไว้ให้กับลูกค้าเงื่อนไขรายละเอียดการดาวจะอยู่ท้ายคลิปนะคะวันนี้หนูดีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ